สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องเพลินรถเกี่ยวซิ่งครับ วันนี้มี Isuzu ครับ ที เอฟ อาร์ นะครับคันนี้มานำเสนอครับ กระบะเลดครับ แต่ช่วงล่างเสื้อเพลานี่เขาเปลี่ยนถ่ายเป็นของ ดีแม็ก หมดแล้วครับ คันซีเขาดามแข็งมาครับ ดามยาวเลยครับนี่ โอ้เดี๋ยวผมจะก้มดู ก้มยากครับ นี่ คันซีเขาดามมาครับ ดามยาวมาเลยครับนี่ สองข้างเลยครับ นี่เสื้อเพลาแหนบเป็นของ ดีแม็ก ครับ เสริมให้เรียบร้อยแล้วครับ นี่ครับ สภาพอาจจะไม่สวยครับ แต่ อุปกรณ์ครับ เล่มทะเบียนพร้อมครับ นี่ครับ เล่มทะเบียนพร้อมครับ เล่มอยู่ในรถนะครับนี่ ไหนครับ เมื่อกี้แกเอามาให้ผมดูเลยผมวางไว้ตรงไหนไม่รู้ครับ แต่ว่ามีเล่มทะเบียนครบครับคันนี้ สภาพภายนอกอาจจะไม่สวยครับ สภาพภายนอกก็จะประมาณนี้เลยครับ ราคาก็อาจจะแรงหน่อยครับ แต่ว่างานเก็บหมดแล้วครับ ถ้าเอาไปใช้ก็สบายครับ ถ้าเอาไปขายก็ยากหน่อยครับ นี่แล้วแต่คนสนใจนะครับคันนี้ ราคาแกเปิดไว้ที่เจ็ดสิบห้าครับ ภาพโดยรวมก็จะประมาณนี้เลยครับนี่ เจ็ดสิบห้าครับ แต่ช่วงล่างเก็บหมดแล้วครับ นี่ เดี๋ยวผมดูนี่ก่อนนะครับ เมื่อกี้แกให้สมุดไม่รู้ผมเอาไปไว้ไหนครับเล่ม แต่ว่ามีเล่มพร้อมโอนครับคันนี้ นี่ครับ สีสันอาจจะดูไม่สวยครับ แต่ว่าบรรทุกครับสบายแล้วครับคันซีดามแข็งมาแล้วครับ จะประมาณนี้เลยครับ เครื่องว่าจะสตาร์ทให้ดูครับ ลืมขอกุญแจแกไว้ครับพอดีแกออกไปข้างนอกครับ ถ้าสนใจก็โทรมาถามรายละเอียดกับแกได้เลยครับนี่ ก็จะประมาณนี้เลยครับนี่ สีสันอาจจะดูไม่สวยครับ นี่ครับ ประมาณนี้เลยครับ สีสันก็จะประมาณนี้เลยครับนี่ เดี๋ยวผมมีกระบะครับ กระบะเปิดสามข้างขายด้วยครับเกบอก นี่ครับ เดี๋ยวผมจะพาไปดูครับ นี่ครับ กระบะครับคันนี้ ใช่คันนะครับ กระบะตัวนี้ครับ ของทาทานะครับ แกไปได้มาเพิ่งมาวันนี้เองครับนี่ แกขายสองหมื่นครับ กระบะยังสวยๆอยู่เลยครับนี่ นี่เลยครับ กระบะ เอาไปใส่รถพวกอิซูซุพวกวีโก้นี่ครับ ถ้ารุ่นเก่าอาจจะดูเล็กครับ นี่เป็นกระบะกว้างครับ นี่ครับ กระบะทาทาครับ สนใจรีบเลยครับนี่ ราคาเปิดไว้ที่สองหมื่นถ้วนครับ สองหมื่นต่อรองได้ครับ นี่ครับ ให้ดูไปช้าๆเลยครับ นี่ครับ ทาทาใจแอนนะครับ กระบะใหญ่เปิดข้างได้ สามข้างเลยครับนี่ กระบะยังใหม่อยู่เลยครับนี่ รถเขาไม่ค่อยได้ใช้งานครับ จอด นี่ครับ ยังไม่มีผุเลยครับนี่พื้น นี่ครับ สวยครับนี่ สวยมากแล้วครับ โอ้สองหมื่นครับ ซื้อเหล็กไปเชื่อมเองทำเองก็ไม่สวยขนาดนี้แล้วครับนี่ น่าจะหมดเยอะกว่านี้ครับนี่ สองหมื่นครับ กระบะทาทา นี่ ถ้าใครสนใจเครื่องครับ เดี๋ยวผมพาไปดูเครื่องครับ มีหลายรุ่นหลายยี่ห้อครับนี่ นี่ครับ เครื่องครับ มีหลายรุ่นหลายยี่ห้อครับ อิซูซุนี่ครับ โตโยต้านะครับ นี่น่าจะเป็นเครื่องหกล้อครับนี่ นี่ครับ มีหลายรุ่นให้เลือกครับ มีหลายราคาเลยครับ โทรมาสอบถามได้ครับนี่ เครื่องก็มีครับนี่ หลาย มีประมาณสิบเครื่องครับ นี่ครับก็จะประมาณนี้เลยครับนี่ ถ้าสนใจอะไรชิ้นไหนครับ โทรมาได้ครับ ยกเครื่องยกเกียร์ครับนี่ เอามาวางที่ร้านร้านก็ทำให้ได้ครับ มาเปลี่ยนเครื่องมาตีเทิร์นได้หมดครับนี่ ผมอาจจะไม่รู้ว่าเครื่องไหนครับ แต่ว่าถ่ายให้ดูครับ ผมก็ไม่ค่อยรู้จักนะครับ เกียร์ก็มีเยอะครับนี่ นี่ครับ นี่เลยครับเกียร์ นี่ครับ จะประมาณนี้เลยครับนี่ ทั้งเครื่องทั้งเกียร์กองอยู่นี่ครับ เครื่องรถไถก็ยังมีครับนี่ โอ้ตัวนี้น่าจะเป็นหัวฉีดครับนี่ น่าจะเป็นรุ่นคอมมันเร็วแล้วครับนี่ นี่ มีครับโทรมาคุยมาสอบถามได้ครับ ใครอยากได้อะไรชิ้นไหนว่าต้องการตัวไหน ขาดเหลืออะไรครับโทรมาได้ครับ นี่ อะไรเราก็พอมีนะครับ โทรมาได้ครับนี่ นี่ครับอะไรครับ นี่ใครต้องการดุมไปทำเทรลเลอร์ครับนี่ เราก็พอมีอยู่ครับ ถือว่าเยอะครับ ไม่เยอะก็ประมาณหนึ่งครับนี่ ดุมเราก็มีครับนี่อะไร นี่ชุดฝากระโปรงครับ เอามาเปลี่ยนมาแลกมาตีเทิร์นครับได้หมดครับ เนียบครับนี่ เป็นชิ้นเราก็ขายครับเป็นตับเราก็ขายครับ ถอดขายได้หมดครับนี่ ไอ้ที่รื้อแล้วก็มีครับนี่เป็นตับ นี่ นี่ครับพัดลมครับท่อเฮดเดอร์ มีหมดครับเบาะนี่ใครสนใจครับราคาไม่แพงครับ นี่เลยครับ อู่ชอการช่างครับพิกัดบุรีรัมย์บ้านสวายสอครับ นี่ครับ ตรงข้ามวัดสวายสอเลยครับนี่รั้วติดกันเลยครับนี่ ถ้าหาร้านไม่เจอครับถามสอบถามว่าวัดสวายสออยู่ตรงไหนครับอำเภอประโคนชัยครับ นี่เลยครับ มาได้เลยครับนี่ ตุกตุกเราก็กำลังสร้างอีก คันสองคันเลยครับ ใครสนใจรีบเลยนะครับนี่ครับ ครับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับฝากเป็นกำลังใจเพลินรถเกี่ยวซิ่งนะครับ สวัสดีครับ